ดูสิมันจะกินยังไงกัน ลงไปแล้วหล่นไปแล้วนะ เอาหาย <laughs> นู่น นู่น ดูดิกินไง ถ้าฉันไม่ปอกให้เนี่ย เอา ชอบใช่ไหม เอาดูสิแกจะกินไงเนี่ยเหยียบเป็นไหม เหยียบเป็นไหมเนี่ย เหยียบ <laughs> เฮ้ยฉันไม่ดูหมูแก บีบหมูแค่เลย กินเป็นไหมนะ <laughs> กินเป็นไหมดูสิ ดูสิ แกจะมีความพยายามไหม ฉันอยากเห็นน่ะ <laughs> ดูสิอ่ะเนี่ยเนี่ย เอาเนี่ยเบบี เบบีกินลูกนี่มากินอะไรถุงมือลูกอ่ะ นี่ไง กินเนี่ย กินแล้วเนาะไอ้ดูนี่ ดูนี่จะปอกไงอ้าวฉันอยากดูไม่ใช่ดูหมูแก เอาเหยียบเหยียบ เหยียบดิ เหยียบ เหยียบเป็น <laughs> เหยียบ เหยียบเลย เอา <laughs> ไม่กินไม่เป็น ฉี่ใส่อีกเอาเข้าไป ฉันอยากรู้ว่าแกกินยังไง ไอ้ขาวเนี่ย ขาวนี่กินไง กินเป็นไหมลูกไม่เป็นใช่ไหม บอกให้นะ